สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คู่ชีวิตที่แท้จริง ‘เอ ศุภชัยผู้ชายที่จริงใจกับอั้ม พัชราภาชาตินี้ไม่มีวันหักหลัง ยกให้เป็นอีกหนึ่งข่าว Talk of the Town เลยก็ว่าได้สำหรับข่าวการเลิกรากันของนางเอกสาวอั้ม พัชราภาและแฟนหนุ่มไฮโซพกที่ตอนนี้หลังจากนักสืบโซเชียลได้ขุดหาว่าใครเป็นมือที่สามทำให้ความรักห้าปีของทั้งคู่จบลงและทางด้านไฮโซพกเองก็ได้ออกมาประกาศพร้อมเผยความจริงทุกอย่างกลางสื่อแบบไม่มีกั๊กจนทำเอาแฟนๆอึ้งในคำตอบทั้งประเทศแต่เชื่อว่ามีอีกคนหนึ่งที่ยืนเคียงข้างสาวอั้มตลอดเวลาไม่ว่าจะช่วงดีหรือร้ายและไม่มีวันที่จะหักหลังนางเอกสาวของเราไปไหนเป็นแน่ซึ่งคนนั้นก็คือ ‘เอ ศุภชัยศรีวิจิตรนั่นเองโดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นคนทำอะไรก็ต้องทำให้ได้เลยบอกตัวเองว่าถ้าไม่ได้ดีจะไม่กลับบ้านจังหวะโชคดีที่ตอนเรียนม.รังสิตได้รู้จักกับอั้ม พัชราภาตอนนั้นน้องยังไม่เป็นดาราด้วยนิสัยเราที่ชอบคุยกับคนสวยก็เลยเข้าไปคลุกคลีสนิทสนมและขอติดรถอั้มกลับบ้านหลังจากนั้นอั้มได้เข้าวงการเป็นช่วงที่เราตกงานเพราะฟองสบู่แตกตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อั้มเลยชวนให้มาเป็นผู้จัดการน้องให้เงินเดือน แปดพัน บาทและแนะนำให้ปั้นใครขึ้นมาเป็นดาราอีกสักคนจะได้มีรายได้เสริมเราเลยปั้นป๋อณัฐวุฒิเพราะเห็นกันมาตั้งแต่เป็นรุ่นน้องวิศวะที่ม.รังสิตก็เริ่มมีอาชีพนักปั้นจากตรงนั้น สิบแปด ปีมาแล้วหลังจากนั้นก็เป็นรุ่นน้องเวียศุกลวัฒน์และณเดชน์แล้วก็ปั้นมาอีกเรื่อยๆจนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้จัดการและเป็นนักปั้นที่หยิบยื่นโอกาสให้นักแสดงหลายท่านต้องนับถือน้ำใจของพี่เอจริงๆครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ